สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอเอมาอธิบายแล้วกันนะคะว่าเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะมาถามว่าตัวเองเนี่ยใส่เฝือกสบฟันแล้วมีโอกาสจะหายไหมนะคะการใส่เฝือกสบฟันนะคะไม่ใช่ตัวการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยจะหาย ถ้าใครอยากรู้เรื่องเฝือกสบฟันหมอเคยพูดถึงแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะลองไล่ไปดูข้างล่างนะคะจะมีคลิปเกี่ยวกับเฝือกสบฟันอยู่ค่ะทีนี้ทำไมหมอถึงบอกว่าการใส่เฝือกสบฟันมันรับประกันไม่ได้บางครั้งหมอตอบไม่ได้นะคะว่าใส่แล้วจะหายไหมนะคะเนื่องจากว่าปกติแล้วการเป็นปัญหาข้อต่อขากรรไกรและกล้ามเนื้อบดเคี้ยวเนี่ยค่ะมันเป็นปัจจัยที่เกิดได้จากหลายสาเหตุเหมือนที่หมอเคยพูดไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนอนกัดฟันการใส่เฝือกสบฟันช่วยได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆมีพฤติกรรมที่เคี้ยวอาหารข้างเดียวนะคะหรือชอบเคี้ยวฟันหน้าไม่มีฟันหลังไม่มีฟันกรามข้างหลังไม่ได้ใส่ฟันปลอมนะคะแล้วใส่เฝือกสบฟันถามว่าหายไหมหมอบอกเลยว่าหายแค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากประสบการณ์ของหมอนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการใส่เฝือกสบฟันมันช่วยในตอนกลางคืนเป็นหลักค่ะแต่ตอนกลางวันนะคะยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะเลยไม่ว่าจะการเคี้ยวข้างเดียวนะคะหรือว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยไม่มีฟันหลังแล้วมาเคี้ยวฟันหน้าพวกนี้ค่ะจะมีแรงกระแทกนะคะที่ข้อต่อขากรรไกรแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานไม่สมดุลกันนะคะถ้าให้เปรียบก็เหมือนที่เราเดินด้วยขาสองข้างเนี่ยค่ะแต่เราใส่รองเท้าส้นสูงข้างนึงรองเท้าส้นต่ำข้างนึงเดินแล้วก็ขยโยกขยเยกหรือบางคนขาสองข้างแต่เขย่งเดินอยู่ข้างเดียวเพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยข้อต่อขากรรไกรเราก็ต้องใช้สลับไปมาเหมือนกับขาที่เราต้องใช้เดินสลับไปมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าใส่เฝือกสบฟันแล้วนะคะหมอตอบไม่ได้เหมือนกันว่าหายไหมแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่รักษานะคะว่าจะต้องมีปัจจัยอะไรอีกไหมต้องทานยาต้องประคบไหมหรือว่าต้องหลีกเลี่ยงอะไรไหมนะคะเพราะว่าการใส่เฝือกสบฟันช่วยได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ